ให้นักเรียนนำกระดาษ เอ สี่ นะคะ หรือว่าสมุดวาดภาพที่นักเรียนมีนะคะ อ่า พับครึ่ง ถ้าเป็นสมุดวาดภาพไม่ต้องฉีกออกมาค่ะ พับครึ่งในสมุดวาดภาพเลย พับครึ่ง กระดาษ เอ สี่ ก็พับครึ่ง ทีนี้พอเราได้พับครึ่งแล้วเนี่ย เราจะมาตีกรอบกันก่อน อันดับแรกการวาดภาพสำคัญมากที่สุดไม่แพ้อย่างอื่นเลยก็คือการตีกรอบ ถ้านักเรียนไม่ตีกรอบเนี่ย มันจะทำให้งานดูไม่เรียบร้อยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ วาดภาพในแนวตั้งนะ วันนี้จะเป็นภาพแนวตั้งนะคะ ภาพที่จะพาวาดนะคะ ภาพที่แล้วเนี่ยเราวาดภาพดอกไม้ไปแล้ว วันนี้เราจะมาวาดภาพ สัตว์แต่ให้เป็นสัตว์ธรรมดาเนี่ยไม่ได้ เอาเป็นสัตว์ประหลาดเลยละกันนะคะ เป็นสัตว์ประหลาดแบบตัวการ์ตูนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนวาดไปทีละขั้นตอนนะคะ เด็กๆดูคลิปแล้วก็วาดตามคุณครูทีละขั้นตอนนะคะ ถ้าไม่ทันก็หยุดสต็อปนะคะ อันดับแรกนะคะ คุณครูต้องพานักเรียนมาทบทวน เกี่ยวกับรูปร่างเลขาคณิตต่างๆ ที่คุณครูมักจะพาเด็กๆวาด อ่า แบ่งเป็นอย่างแรกก็คือจะเป็นพวกเส้นนะคะ เส้นก็จะมีเส้นตรง ทั้งแนวตั้ง แนวแนวตั้ง แนวนอน แล้วก็เฉียง แล้วก็มีเส้นซิกแซก หรือว่าเส้นก้นหอยนะคะ เส้นโค้ง นะคะ หรือจะเป็นเส้นโค้งแบบนี้ นะคะ ต่อไป เส้นปะก็จะมีบ้างนะคะ เป็นปะหลายแบบ และทีเนี้ยต่อไปก็จะเป็นพวกรูปร่างต่างๆนะคะ อย่างเช่นรูปร่างวงกลม รูปร่าง วงรี หรือถ้าผอมกว่านี้หน่อยก็จะเรียกว่ารูปร่างไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีรูปร่างสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นรูปร่าง หยดน้ำค่ะ หยดน้ำ หรือว่าจะเป็นรูปทรงไข่นะคะ รูปทรงไข่คล้ายๆกับหยดน้ำนะคะ แต่มันจะข้างบนจะไม่แหลมเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีรูปร่างอย่างเช่นรูปร่างอิสระนะคะ อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้นะคะ นี่คือรูปร่างอิสระ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเนี่ย คุณครูจะให้นักเรียนตีกรอบ ใครตีกรอบเสร็จแล้วสามารถทำได้ อันนี้ใช้ดินสอนะคะ ไม่ต้องใช้ปากกาเมจิกเหมือนคุณครูนะ คุณครูใช้ปากกาเมจิกเพราะว่าอยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้มองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาวาดสัตว์ประหลาดที่เริ่มจากรูปทรงไส้กรอกค่ะ ไม่รู้ว่าเด็กๆจะเห็นหรือเปล่านะคะ คุณครูจะพยายามกดดินสอให้เห็นนะ แต่ตอนที่เด็กๆวาดเด็กๆห้ามกดดินสอโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเวลาที่เด็กๆลบอะมันจะลบออกไม่ได้ แต่คุณครูจำเป็นที่ต้องกดดินสอเพื่อให้นักเรียนได้เห็นเส้นได้ชัดเจนนะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆวาดรูปทรงไส้กรอกค่ะ วาดให้เต็มกระดาษเลยนะคะ อย่าเต็มมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ก็พอ เราเหลือไว้ให้ทำส่วนหัว ส่วนขาด้านล่างประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอเราได้รูปทรง ไส้กรอกเรียบร้อยแล้ว นี่คือไส้กรอกของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่คือรูปทรงไส้กรอกนะ ทีนี้ต่อไปให้เราเริ่มใส่แขนกับขาค่ะ ขานะคะ คุณครูจะใส่แค่นี้ ให้ให้มันดูน่ารักอะค่ะ ให้มันดูน่ารัก ต่อไปแขน แขนก็จะเป็นรูปทรงไส้กรอกเหมือนกัน ให้ทำแขนลงมา ต่ำๆนะคะ มันจะได้ดูน่ารักมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราค่อยลบนะ ทีนี้ต่อไป เราเริ่มทำส่วนหัวกันค่ะ อันแรกก็คือเป็นวงกลมลูกตาค่ะ ใช้ รูปรูปร่างวงกลมนะคะ วงกลมๆแบบนี้เลย ต่อไปก็จะมีให้เป็นตาเหล่ค่ะ มันจะได้ดูน่ารัก วงกลมเล็กค่ะ แล้วก็จะมีวงกลมเล็กข้างในตรงนี้อีกนิดนึง ส่วนด้านตรงนี้นะคะ คุณครูจะระบายให้เห็นเฉยๆนะว่านี่คือลูกตาดำ ส่วนนี้คือลูกตาขาวนะคะ ทำให้ดูน่ารักก็จะเป็นประมาณนี้ แต่เด็กๆใช้ สีไม้สีดำในการระบายนะคะ อย่าใช้ดินสอเหมือนครูหมิวนะ ครูหมิวก็แค่อยากจะให้เด็กๆเห็นว่านี่มันคือส่วนไหนนั่นเองค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นลูกตาดำกับตาขาว ทีเนี้ยต่อไปเราจะเพิ่มขอบตาให้มันดูเป็น เหมือน monster หรือว่าสัตว์ประหลาดนะคะ โดยการ ทำขอบตาค่ะ เราจะใช้สีดำนะคะ ระบายตรงขอบตาตรงนี้ให้มันดู เป็นตา ของสัตว์ประหลาดมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านนี้ได้ค่ะ เราไม่ได้ทำสีดำทั้งลูกตานะคะ เราทำสีดำ แค่ ครึ่งหนึ่งนะคะ เวลาระบายสีต้องระบายให้เนียนนะคะ ห้ามออกนอกเส้นนะ ใจเย็นๆ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มทำปากกันค่ะ monster นะคะ ถ้าจะให้ดูน่ารักนะคะ เราจะไม่ทำจมูกค่ะ ต่อไปเราจะทำปากค่ะ ปากก็จะให้มีความกว้างความน่ากลัวนะคะ ปากของสัตว์ประหลาดอะไม่ถ้ายิ่งกว้างนะคะ มันก็จะยิ่งดูน่ากลัว เพราะว่าเราอะจะใส่ฟันแหลมๆลงไปด้วยได้นะคะ ทำแบบนี้ เราเอาไส้กรอกงอๆค่ะ มาใส่ในเป็นทำเป็นปากของเขา นี่รูปร่างไส้กรอกงอๆแบบนี้ ทีนี้ต่อไปเราใส่ฟันอันแหลมๆให้เขาค่ะ เขาจะได้ดูเป็น monster มากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มจากฟันที่อยู่ตรงกลางค่ะ อ่ะ สิ้นสุด แล้วก็ ชึบ ชึบ เวลาเราทำฟันให้เริ่มจากตรงกลางก่อนนะคะ ชึบ ชึบ เป็น monster ที่น่ารักมากๆ